ตายนี่นะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับผมครับช่องเสียเบียร์ ดั้มซิ่งครับนี่ มาดู FC ครับส่งกระจกนาซ่ามาให้เจ้ายักษ์ครับผม ก็
เบิดจักบาทเลย
ขอบคุณนะครับ FC นะที่ส่งมาให้ครับ
แต่ยัดเกียร์
นี่ สวยงามครับ
นะ
ไม่จักบาท
กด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 
น้ำลายเข้าตากูเลยว่ะพี่เอ้ย
ใครเป็นหมาบ่อเนี่ย
นี่ ก็ ใส่ให้โดยช่างมาครับอ่ะ ก็ขอบคุณ FC ครับที่จัดการจัดหามาให้ครับนี่ หลายบานเลยทีเดียวครับ เชะเชะห่วย กี่บานไม่รู้นะครับนี่ส่งมาให้หนึ่งลังครับ ขยะกองมันนี้ก็ยังเก็บ
นี่ไปนั่งเลย
นี่โอ้สวยครับ ของแท้ครับงานหนาพี่น้อง ใส่กี่บานดีครับ FC คอมเมนต์มาหน่อยครับใส่กี่บานดี โอ้เสียกมัดเลยวะท่านนั้น
ตัวนี้ใช้ตั้งบ่เบียร์เนี่ย
ใช้ตรงนะ ตรงก็ได้เด้อล่ะ
ตรงนั้นที่โค้งเขา
บอบอลบองามงอดีกว่า
มองกัน หลายตัว
เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าเราจะใส่กันกี่บานแน่นะครับผมก็อันนี้ก็หมดไป1 2 3 4 5 6 7โอ้ยมันน้อยไปลูกเพ่
เนี่ยกู
มันน้อยไปครับ
จะรับไม่มาก
นี่ครับจัดใหม่ครับน่าจะใส่ประมาณทรงนี้ครับ ให้มันช้อนกันเยอะๆหน่อยนะครับเนาะ
ตัวนี้เนาะ
เพื่อความสวยงามครับนี่เอา จัดไป
มันต้องได้เพื่อเวลาอยู่นี่ดี
เจ้ามาร์คไฟคันนี้ก็
เอาเกียร์มันดี
หน้าตาหล่อเหลาเอาการเหมือนกันนะครับดู สภาพเขา
ยืมมันแต่
ภายในอะไรก็กิ๊กๆเลยครับคันนี้ สวยนะครับบอกเลยอันนี้ดู ให้ดูกันชัดๆไปเลย สวยครับ ไหนๆก็รีวิวแล้วเอาก็โชว์หน่อยครับ
ก็ดีเนาะ
ไหนๆก็ไหนๆละโชว์หน่อย นี่ รถยังไม่ได้ล้างครับเดิมๆครับ แต่ไม่มีหยดนะครับบอกเลยเดิมๆไม่มีหยดครับ ดูสภาพเขา ก็จัดใหม่หมดแล้วครับสภาพเหลือแค่สีครับเดี๋ยวจัดสีตูดใหม่ครับ หน้าฝนนี่แหละเดี๋ยวทำสีตูดใหม่นะครับนะ ดูปั๊มหน่อยปั๊ม เยี่ยมไหม อุ้ยปั๊มกิ๊กครับ เห็นบางคนบอกว่ารถผมมีแต่รถสวยๆครับเอาก็สวยจริงครับ รีวิวให้ดูเลยว่าสวยจริงไหม นี่ครับ บูมอาร์ม ไม่มีแตกไม่มีร้าวครับดูได้เลย ดูสภาพผิวพรรณนะครับนะ เดิมแม้กระทั่งนี่ครับรอยน็อตนี่ยังไม่เคยแกะเลยครับเดิมไม่เดิมอ่ะ ดูได้เลยนี่ยังไม่เคยแกะเลยนะครับเดิมๆครับดู นี่สวยงามครับ นี่มอเตอร์ดูแห้งกิ๊กครับสะอาด รถยังไม่ได้ล้างครับย้ำเลยยังไม่ได้ล้างทำงานมาก็จอดเลยครับ โอ้เครื่องที่เกียจเปิดให้ดูครับมันหนัก ดูหัวกงหัวเก๋งครับเดิมแค่ไหนครับ ให้ FC ดูเลย เดี๋ยวจะหาว่าคุยครับ หลายคนก็ว่าผมคุยครับว่าของตัวเองดีหมดอ้าว รถตัวเองครับถ้าไม่ดีผมไม่ซื้อครับ เพราะว่าถ้าซื้อรถดีก็ต้องมีชูรสครับ มีพริกเกลืออีกโอ้ครับถ้างั้นมันก็ไม่อร่อยครับ
ได้นะ
น้ำลายมันแพงครับทุกวันนี้น้ำแดงมันถูกครับผม เอา จัดไปครับ
บน
คำมัก
เนี่ย
มาดูกันว่าจะหล่อไหม นะ
ว่าอะไรยกไปดู
ได้จักบาทแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครบ สวยๆ
ก็
จัดไปสัก20 บาทครับ
เรา
นี่
มีจิตเขียนไปหนีเนี่ย ก็90%
90นี่ร่วมหัวหรือเฉพาะสาย
คือบ่ตาย มันก็ต้องเป็นหมู่90ง่าย
คำมักจัดให้ครับ FC ส่งมาให้ครับแต่ไม่บอกชื่อครับไม่ออกนามครับโอ้ ขอบคุณมากครับ นี่ รถก็ไม่ได้ทำงานครับอย่างที่ผมบอกทำงานมาตั้งแต่ตอนนั้นก็เนี่ยยังไม่ได้ล้างเลยก็จอดไว้เพราะว่าผมจะมีงานต่ออยู่ครับ แต่ผมรอให้มันแห้งก่อนครับก็เลยยังไม่ได้ล้างช่วงลงช่วงล่างก็ติดดินติดอะไรครับ แต่รถสภาพคันนี้คือรถมันแห้งครับรถมันแห้งมันเดิมครับมันเดิมมัน โอเคอะสภาพมันโอเคอะ ก็เลย ดูแลง่ายครับนี่บูมอาร์ม สวยเลยนะครับดู ไม่มีร้าวไม่มีอะไรเลย ใช้ได้ครับ เอาเดี๋ยวเราใส่เสร็จเรามาชมกันต่อครับ ก็เป็นอันว่าใส่เสร็จพิธีนะครับนี่ สำหรับเจ้ายักษ์ของเราครับใส่นาซาไปกี่บานนะ FC เดี๋ยวมานับดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 บานนะครับ ใส่ขนาดนี้ไหม FC หรือต้องใส่เพิ่มไหมครับ นี่ ต้องใส่เพิ่มไหมหรือยังไงครับ นี่ก็ถือว่า ดูดีอยู่นะครับ พอได้ครับ ว่างไหมเอา12กูดิ
นายอะไรมันจำนี่เนี่ย เดี๋ยวพี่ ได้
ก็ถือว่าย้ำเลยทีเดียวครับงานนี้ จัดเต็มครับ
ออกพวกต้นนี้น้องเนี่ย
ก็สำหรับผมแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วครับ สวยแล้วแค่นี้ ไม่ซีเรียสครับ จัดว่าเด็ดนะครับ รอเลยเดี๋ยวต้องจัดเรียงดีๆครับมันยังไม่ตรงครับเนาะ
เจอบึ้งว่า
ก็ขอบคุณ FC นะครับ ที่ส่งมาให้ครับ งานนี้อู้
ไป
น็อตหล่นเต็มเลยอ่ะ คนใส่ก็นอนแล้วครับนอนแล้ว
โอเค
ใส่เสร็จแล้วหมดพลังครับ นอนเลย หมดพลังครับ ไม่ธรรมดานะครับผม ป่าเราก็ทำรถไถอยู่ครับนี่ โมดิฟาย นะครับนะใกล้เสร็จแล้วก็ได้ลองแล้วครับนี่ สำหรับ ปุกกี้ของแกนะครับ
นี่ลงมาเอาเดี๋ยวว่า
ใกล้เสร็จแล้วพี่น้อง
จะบุญอะไร
ก็ วันนี้ก็ไป จองรถเกี่ยวมาด้วยนะครับวันนี้จองรถเกี่ยวมาตามกระแสหน่อยครับเขาจอง2 ล้านผมจอง200,000ครับผม นี่ ตามงบครับงบน้อยก็ เอาแค่นี้ไปก่อนครับ งบเยอะก็จัดไปเลยพี่น้องไม่ต้องห่วงครับ แต่ได้ดีครับเสริมทับอีกคันครับคันที่3ครับ เขาบอกว่าผมมีแต่รถเก่าๆครับก็ผมไม่มีตังค์เนาะ นี่รถผมก็จะประมาณนี้แหละครับ เก่าแต่เก่าครับ รถผม ไม่ได้เลื่อนรู้อะไรมากมายครับ เดิมๆครับ standard ครับนี่ ทรงนี้แหละเทเลอร์ก็ เก่าๆครับเทเลอร์เรา ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับเนาะ นี่ แม่นเปิดประตูรถกล้วยเสยมานี่ แม่งวันเข่าเต็มรถ คันนู้นก็รอคิวครับรอคิวทำงาน เปลี่ยนหัวเปลี่ยนเครื่องนะครับผม ก็ ตอนนี้เรายังไม่ว่างครับเพราะว่า ติดงานหลายอย่างครับมีแต่รอคิวเท่านั้นครับคันนี้ก็รอเครื่องรอเกียร์เหมือนกันครับ พวกนี้ก็เสร็จหมดแล้วครับนี่ เดี๋ยวจัดครับเดี๋ยวจัด ของผมจอดไว้ก็น้ำมันซึมครับ น่าจะสาย มันแข็งครับเพราะว่ารถมันจอดเนาะก็เลยเยี่ยมลงมานี่ เฮ้ยไม่ใช่เหรอไม่ใช่น่าจะเป็นน้ำผึ้งหรือเปล่าครับนี่ น่าจะเป็นน้ำผึ้งครับ โอ้เอ้า ก็สำหรับกระจกของเราก็เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะสวัสดีครับ